เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota altis ปี 2006 ครับ รถเดิมๆโรงงานหมดทะเบียนเดิมนะครับ สีสันบางๆมีสเกิร์ตล่างรอบคันครับพร้อมสปอยเลอร์หลังให้ด้วยสีบรอนซ์เทาสวยงามๆมากๆครับ สวยเงาฉ่ำทั้งคันพร้อมใช้พร้อมเที่ยวเดินทางไกลได้สบายรุ่นนี้อึดทนนะครับ เครื่องเกียร์คันนี้ก็สมบูรณ์เจ้าของดูแลดีห้องเครื่องสะอาดมากครับคันหน้ากิ๊บกิ๊บ บางๆไม่มีรอยชนหนักสติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบเลย รอยพับรอยร้าวต่างๆอยู่ครบ ห้องเครื่องกิ๊บมากเครื่องดีเกียร์ดีนะครับสมบูรณ์ช่วงล่างแน่น แอร์หนาวเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ใช้2ระบบครับน้ำมันและ LPG ไม่ต้องกลัวเปลืองครับเดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิงภายในก็สมบูรณ์ครับเจ้าของดูแลอย่างดีสวยเหมือนใหม่กระจกไฟฟ้า4บานเบาะหนังสภาพดีไม่ขาดไม่แฟบ เกียร์ออโต้ ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับ ราคาเปิดมาที่ 59,000 บาทปี 06 ครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ